เฮ็ดดังปึงคือบ่ฮู้น่ะ น่ะนี่ <laughs> ดังจังซี่น่ะ <laughs> ดังปึง เฮ็ดดังปึงจังซี่น่ะ เอาแม่เหมียวดูแม่เหมียวเฮ็ดดังปึงคือบ่ฮู้เป็นเด้อว่าแม่ เฮ็ดดังปึงคือบ่ฮู้เป็นได แต่เฮ็ดดังปึงดู เฮ็ดดังปึงดู เฮ็ดดังปึงดู
แล้วก็ตอนแรกทำท่าเหมือนกับ
เฮ็ดจังไดดังปึงอ่ะ เอื้อนน่ะหั่นน่ะหั่นน่ะเฮ็ดสิน่ะ เฮ็ดสิน่ะ โอ้ยเหมียวดูเฮ็ดจังได นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เหมือนกับพยายามจะหยิบเป็นไขควง
เฮ็ดดังปึงคือบ่ฮู้ไว้
มันไม่รู้จะไปไขตรงไหนมันไขไม่สำเร็จ ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยพอ โยกโยกแล้วปรากฏว่าตู้มันหลุด
เฮ็ดดังปึงคือบ่ฮู้น่ะ
เมื่อกี้มันหลุดออกมาจากที่มันติดอยู่เลยอ่ะ
เอาไปทั้งตู้แบกไปอย่างนี้เลยนะ
เขาจะรักจิตจิตใจเจ้ากันลักเอาไหม
เหรียญอาจจะไม่เยอะเหรอทำไมมันดูแบบไม่หนัก
ยันเก่งนะยันอันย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 ันเก่งเอ้ยปกไฟปกไฟไอคน ปกไฟปกไฟไอคน ปกไฟปกไฟ
เตือนภัยร้านสะดวกซัก
ปกไฟไอคนน่ะ นะ มันน่ะมันน่ะมันยันเอายันเอาเอายัน
บอกกับทางเจ้าของร้านด้วยนะคะบอกว่าเงินในนั้นเนี่ยคืออย่างที่คุณตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีไม่เยอะหรือเปล่าเพราะว่าดูไม่หนักเลยผู้หญิงตัวคนเดียวแบกได้สบายแบบนี้
ไป
เงินอาจจะไม่เยอะแบงก์ก็อาจจะ
ไป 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 ไปบ่ ไปเที่ยวไป
จะได้ไปอ่ะ
อายุรถไปเที่ยวอ่ะ
มันคือตู้แลกเหรียญนี่แหละค่ะ
ไปเที่ยวใจ ไปวังเวียงปะ
เปิดกิจการได้แค่4
ไปบ่
เรียกได้ว่าคือกำไร
ไปวังเวียงบ่
คืนเลยนะคะ
ไปวังเวียงบ่
ร้านนี้อยู่แถวราช
ไปบ่
ระวังด้วยค่ะ
มันน่ะไปวะไปวังเวียงวะ
หน่อยว่า
ไปวังเวียงน่ะมันน่ะมันขาวน่ะมันขาวมันนั่นน่ะขาวนั่นน่ะนะ มันแล่นเนี่ย ขาวที่ไหนน่ะ นั่นน่ะ
เราไปเจอแม่บ้านแม่บ้านบอกก็เขาจะมีแม่บ้านคนหนึ่งอันนี้มันอยู่ใต้หอใช่ไหมก็จะมีแม่บ้านของหอเขาก็จะไปทำความสะอาดให้อะไรเงี้ยไป
อันนี้ชื่อหยัง ชื่อยูโร ได้3 เดือนกับเก้ามืออะแม่ ได้3 เดือนกับ9 มื้อ
เขาบอกคนร้ายเนี่ยน่าจะก่อเหตุมาโชกโชนนะเพราะรู้หมดเลยว่าปลั๊กไฟถอดตรงไหนหรือมันต้องตัดสายไฟยังไง
ได้3 เดือนกับ9 มื้อละเจ
เคยไปก่อเหตุที่
ไอ้ชอบน้อยๆนี่ชอบน้อยๆนี่นะ ชอบน้อยๆหูตังตัง
ตอนปิดแล้วคุณผู้ชมเห็นตอนที่
ชอบน้อยๆหูตังตังเนี่ย
แต่เห็นว่ามี
เห็นบ่ มันน่ะ อันน่ะอันน่ะ เฮ็ดดังปึ้งที่ไหน ดังปึ้งคือปะฮู้ ดังปึ้งดังปึ้ง ดังปึ้งดังปึ้ง ดังปึ้งดังปึ้งน่ะ ดังปึ้งดังปึ้งน่ะ
ไม่ถึงชั่วโมงนะคะแป๊บเดียวค่ะคือจะเดินกระเพกข้ามไปที่บ้าน ของมีจิกนะคะ จะใส่เสื้อ
อุ้ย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 
แต่เขาปิดหน้านะคะ
อุ้ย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 
แต่นี้เขามีเป็นระบบ
อะกึกกึกกึ อะกึกกึกกึเอ้ย เอ้ย อะกึกกึกกึ
อาจจะยังไม่ได้สะดวกกับคนที่ไปซักผ้า ไปดูเรื่องการประชุมครม.กันหน่อยหลายคนบอกอยากให้มีเรื่องของผู้ประกันตน อัตรา 39ที่บอกมาด้วย 3-4 พันเนี่ย นี่ไม่เข้านะครับวาระ
แนมกล้อง
ยังไม่ได้มีข่าวดีเรื่องนี้แต่ว่าความชัดเจนอาจจะมีเรื่องของการแก้ปัญหาการเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ไปทับซ้อนกับเบี้ยอื่นๆของทางการ วาระอื่นๆเป็นอย่างไรด้วยตามจากคุณ
เฮ้ย
โยนะครับรายงานสดมาจากทำเนียบ
เฮ้ย เฮ้ย ยิ้มรอยิ้มรอ
สถานการณ์
เนี่ยยิ้มรอยิ้มรอ ยิ้มรอดู ยิ้มจำบังดูยิ้มจำบังยิ้มจำบัง ยิ้มจำบังไว้ ยิ้มจำบังจังได้
ช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมา
ยิ้มรอรอยิ้มจำบัง
การหารือรายละเอียด
ยิ้มรอรอยิ้มจำบัง
ที่กระทรวงการคลัง
เออ
แต่ก็ยัง
是นะ
ว่าจะต้องได้รับสิทธิดังกล่าวอย่างแน่นอน
นั่นน่ะอารมณ์ดีแฮะนี่อารมณ์ดีแฮะนี่ อารมณ์ดีแฮะวุ่น วุ่น วุ่น ยันวุ่น
สูงอายุนะครับ
ยันวุ่น
แนวทางที่ประชาชนจะต้องไม่ได้รับความเดือดร้อน สำหรับท่าทีของไทยต่อสถานการณ์ในเมียนมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยึดตามจุดยืนอาเซียนไม่ก้าวก่ายกิจการภายใน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่างต่อเนื่องครับ
บ๊ายบาย
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
บ๊ายบายบายกันเนอะบ๊ายบาย
จากประเทศไทยเมื่อวาน
ฮัลโหลบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
รัฐมนตรีบอกว่าขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยครับแต่ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูล
จุ๊บกล้องจุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง